ปลูกมาได้ประมาณ30 วัน
ครับ เดี๋ยวฮะเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เขื่อนป่าสักนะครับ ที่ไร่อ่อนศรีของพี่ชูชาติอ่อนศรีสมาชิกไจก้าลาชูเร่ของเราอีกท่านหนึ่ง ในไร่ของเขาเนี่ยมีทั้งมะม่วง อ้อยข้าวโพด แล้วก็ตอนนี้เล่นพืช หน้าดินก็คือแตงกวา
แตงกวาครับแตงกวา
ครับ วันนี้เรามาชมความงาม ความสด และความเจริญเติบโตของแตงกวา สังเกตจากใบนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันว่าไจก้ามันขนาดไหนให้เจ้าของไร่เขาเป็นคนพูดเองแล้วกันครับพี่ชูชาติครับ
ครับผม คืองามมากอะครับ ยอดนี่ สูงสูงเร็วกว่าปกตินะครับ
โตเร็วมากๆครับ
โตเร็วมากๆใบ นะฮะใบนี่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าปกติเกือบเท่าตัวนะครับ
ครับ
แล้วยอด ข้อทีใช้ได้นะฮะ
ข้อทีฮะ
ก็กำลังใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วครับ ก็อีกสักประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ละนะครับ
อีกไม่ถึงอาทิตย์ก็จะได้ผลผลิตแล้วครับจะได้ตังคืนแล้วครับ
ครับ ครับ
ฮะกับผลผลิตไจก้าลาชูเร่ของเราในไร่นี่พี่ปลูกอะไรมั่งครับ
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดครับกล้องตามมาที่ข้าวโพดนะฮะอันนี้เตรียมลงไปแล้วด้านหลังเข้าไปไม่ถึงนะฮะอีก15ไร่เดินไม่ไหวนะฮะเดินไม่ไหว
ข้าวโพด ครับ มะม่วงนะครับมะม่วง
มีมะม่วงมีข้าวโพด
นะมะม่วง
ครับ
นะครับ อ้อยมันอยู่แปลงนู้นนะฮะอ้อยมันอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ
ครับ ฮะ อ๋ออ้อยอยู่อีกแปลงหนึ่ง
ครับ
เอาเป็นว่าไร่อ่อนศรีเนี่ยใช้อินทรีย์ชีวภาพอาหารเสริมของพืชของไจก้าลาชูเล่
ครับครับ
อย่างเดียวเลย
ครับผมยัง
นะครับ เปลี่ยนแปลงจากเคมีที่เคยใช้มาใช้อินทรีย์
ครับ ครับ
แล้วมันดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วนี่ถ้าเกิดออกดอกออกผลมานี่วันหลังผมจะมาเก็บกินได้เลยนะไม่ต้องไปล้างนะ
ได้เลยครับ ไม่ต้องไปล้างไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ
โอเคครับ ครับครับผม
ไม่มีแมลงเลย
ไม่มีแมลงเลยครับนี่คือประสิทธิภาพของไจก้าลาชูเร่ของเราครับเพื่อนสมาชิกณวันนี้ที่ไร่อ่อนศรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม
ครับ